สวัสดีครับผมสหรัฐครับนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำช่อง Channel นี้นะครับ Nine Saharath นะครับก็เป็นช่อง Channel นะครับที่พูดถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคนพื้นเมืองราชบุรีของแปลกๆที่คุณหากินในเมืองไม่ได้หรืออาจจะเป็นพวกของกินแปลกๆผลไม้แปลกๆนะครับหรือว่าการทำอาหารกินของคนแบบบ้านๆนะครับอย่างเราๆนะฮะช่องนี้จะแนะนำเรื่องนี้แล้วแนะนำที่ท่องเที่ยวที่ราชบุรีที่แปลกๆที่ว่าคุณไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมาก่อนใครๆหลายๆคนมองว่าโพธารามเป็นเมืองที่ไม่มีอะไรนะครับทีนี้ผมเป็นคนโพธารามเองผมก็จะพาไปแนะนำในสถานที่ที่คนโพธารามรู้แต่คุณไม่รู้คุณเลยมองว่าโพธารามไม่มีอะไรนะครับแล้วก็พาไปเที่ยวที่ต่างๆในโพธารามคนที่ดู channel นี้ที่เป็นคนโพธารามเนี่ยคุณอาจจะ นึกถึงบ้านเกิดก็ได้นะครับ อยากกลับมาเที่ยวบ้านหรือว่าคนกรุงเทพเองคนต่างจังหวัดเองที่อยากเดินทางมาเที่ยวจังหวัดที่ใกล้ๆกรุงเทพและเดินทางง่ายสะดวกและเป็นวิถีแบบคนชนบทจริงๆคุณก็สามารถเดินทางมาได้เดี๋ยวผมจะแนะนำใน channel นี้ครับว่าโพธารามก็มีดีเหมือนกันนะครับผมยังไงครับฝากติดตาม channel ด้วยครับ Nine Saharath นะครับขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ